กรมการข้าวพยุงราคาข้าวปี หกแปดทับหกเก้า เร่งสหกรณ์รับซื้อผลผลิตตั้งแต่พฤศจิกายน ตั้งเป้ารับข้าว สี่ ล้านตัน รักษาราคาขั้นต่ำตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สั่งการให้เร่งดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรจากปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าวโดยมอบหมายให้กรมการข้าวขับเคลื่อนมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ครอบคลุมทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังอย่างมีประสิทธิภาพ นายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมเพื่อขับเคลื่อน สาม โครงการภายใต้มาตรการดังกล่าวได้แก่โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร และโครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก เป้าหมาย สี่ ล้านตัน เพื่อพยุงราคาข้าวให้เหมาะสมไม่ต่ำกว่าตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ป้องกันปัญหาผลผลิตล้นตลาด และรักษาเสถียรภาพราคาข้าวไทย และจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ขณะที่กรมการข้าวเร่งจัดทำข้อเสนอมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาตั้งแต่ต้นปีหน้าให้มาตรการพร้อมกับรองรับก่อนฤดูการผลิตใหม่สร้างความมั่นใจและให้เกษตรกรผู้รับข้อมูลล่วงหน้าอย่างทั่วถึง